รอยเสือโคร่งใหญ่ครับผม เมื่อคืนเขาเดินดูจากต้นไม้ที่ล้มต้นหญ้าเนี่ย นั่งจิบกาแฟชมลำครับผม อันนี้ก็เป็นลำขาแข้ง ผืนป่าหนึ่งล้านกว่าไร่ เกือบสองล้านไร่ เมื่อกี้ก็เดินมาเจอรอยเสืออยู่รอยหนึ่ง โอ้โหรอยใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ เยอะ แถวนี้เสือเยอะครับผม ผักกูดณห้วยขาแข้ง อันนี้ที่เจอมา น่าจะเป็น ดงผักกูดที่เล็กที่สุด ที่จริงมันต้องมีเยอะมากครับผม อยู่ข้างใน วันนี้ก็เดินผ่านอยู่ อันนี้คือดงผักกูดครับผม ยอดสวยๆเลย นู่นยาวไปถึงนู่นเลยครับผม ถ้าบอกใครไปจะมีใครเชื่อไหมครับเนี่ย ว่าตอนเนี้ยเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มของห้วยขาแข้ง เดี๋ยวดูเวลาครับผม เดี๋ยวให้ดูนาฬิกาชัดๆเลย นี่ครับ สิบเก้า นาฬิกาสองนาที หนึ่งทุ่มครับผม โอ้ย ข้างนอกนี้หนึ่งทุ่มนี้คือมืดสนิทแล้วครับ มืดตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเอ๋อขออภัย มืดตั้งแต่หกโมงเย็นละ อันนี้หนึ่งทุ่มยังแจ้งอยู่ วันนั้นผมเดินเข้ามากับพระอาจารย์ ทุ่มกว่าๆเนี่ยยังเดินกันอยู่ในป่า ยังดับไฟเดินอยู่เลย โอ้โห ในป่าแห่งนี้มันอัศจรรย์จริงๆครับผม หนึ่งทุ่ม แจ้งขนาดนี้ หนึ่งทุ่มสองนาที หนึ่งทุ่มสามนาที
ปาจิเมปิจะอานันโท พายาเพจะขวัมปติ โมคคัลลาโน จะ ตาเร อีสาเนปิจาราหุโล
นั่งฟังเสียงเสือครับผม นั่งอยู่ทางนี้ ท่ามกลางความมืด ข้ามน้ำไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวคอยฟังเสียงดูนะครับ ร้องหลายครั้งแล้วณห้วยขาแข้งครับผม เสียงกังวาน สยบป่า ได้ดีครับ เขาไล่ต้อนกวางครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ตอนผมส่งน้ำอยู่อาบน้ำอยู่ มีกวางวิ่งมาหาจากทางเสียงที่เขาร้องแล้วมีกวางวิ่งมา รอยเสือโคร่งใหญ่ครับผม เมื่อคืนเขาเดินดูจากต้นไม้ที่ล้มต้นหญ้าเนี่ย ก็เหยียบ ต้นหญ้าไป เมื่อคืนมีช้างมาหากินตรงนี้โขลงใหญ่ เขาน่าจะตามหลังลูกช้างอยู่ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยผมพักตรงนี้ อยู่ข้างบนที่ผมพัก จีวรตากอยู่ข้างบน แล้วเสือก็เดินอยู่ข้างล่าง ดูเทียบขนาดรอยกับไฟแช็กดู ช้างก็ร้องเสือก็เดิน ระหว่าง ช้างร้องหากิน กับนอนผมเลือกนอนครับเมื่อคืน ถ้าไม่นอนคงจะไม่มีแรงเดินต่อ อันนี้ก็คือรอยเสือครับผม นี่ดูรอย รอยเขาเหยียบไปเมื่อคืนเนี่ยครับใหม่ๆเลยครับผม อันนี้ ใหม่ๆครับผมเมื่อคืนนี้เองณห้วยขาแข้ง บรรยากาศสุดยอดครับผมยามเช้า ช้างเมื่อคืนเนี่ยหูลงโขลงใหญ่เลยเล่นน้ำหักลำไผ่แถวนี้เนี่ยปุ้งปังปุ้งปังเต็มเลยครับ อันนี้คือรอยหมีครับผม เป็นรอยหมี ขึ้นต้นผึ้ง ดูครับต้นไม้ใหญ่มากเลยครับผม หมีไต่ขึ้นไปนู่นเลย โอ้โหอยู่นี่อย่าว่าแต่หมีเลยครับ โอ้โหเสือเมื่อคืนก็เดินผ่านเลย ทั้งช้างทั้งเสือโอ้โห เสือก็คำรามฮึมฮึม ช้างก็ร้อง โอ้โหดุเดือดมากเมื่อคืนครับผม อยู่ข้างลำห้วยขาแข้ง สุดยอดครับผม สงครามประสาท เดินข้างทางนี่เสียงอะไรไม่รู้ต่อเสียงอะไรบุมบัมบุมบัมเต็มข้างทางไปหมด น่าจะเป็นที่นึ่งข้าวครับผม
ที่ใครรู้บอกมาหน่อยนะ
เป็นไม้ไผ่หนาม
ใครรู้ใครรู้
เจาะ
บอกหน่อย
อันนี้เป็นที่นึ่งข้าวของคน น่าจะว่างครับ ว่างมากๆเลยครับเวลาอยู่ในป่าคนเดียวเนี่ยจินตนาการมันเกิด คงจะว่าง ว่างมากๆเลยนี่ดูลักษณะ โอ้โห
ไปที่บายด้วย
มาเจอเขากวางครับผมรอยซากที่เสือกินไว้ โอ้สุดยอดครับผม
เม่นกินมันแล้วนี่
เม่นกินเขาไปแล้ว
ไป
แต่เขาใหญ่มากครับผมโอ้สุดยอดเลยครับผม
นี่สามแง่งเต็มเลยนี่
ดูโคนเขากับขนาดมีดโอ้โหใหญ่มากครับผมณป่าลำขาแข้ง
จะเห็นคนเยอะ
เป็นอะไร
ไม่รับไหว
เอาเลย
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ลมมาจากฝั่งนั้นก็ไม่ได้เขียนมา
เดี๋ยวลม
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแล้ว นั่น อย่างเงี้ยลมดีหางกระดิกก็เล็กก็เล็กแน่หางหยุดแล้วอะไรวะอะไรวะ จะเอาไงกันเรา มันจะไปทางไหน
ดูความนิ่งของช้างครับผม เวลาเขาได้ยินเสียงคน
ไหนตัวช้าง
นู่นครับ
อ๋อเออให้เขาเห็นดิแหม
ไปแล้วต้มเตี้ยม
หินในพวกนี้เนี่ย
ลมดี ช้างทุกคนเหมือนกัน
วัยรุ่นตัวนี้ โอ้มันใหญ่จริงตัวนั้นโอ้โหยังใหญ่เลย อ่ะ พอมั้ย
ครับ
จานขึ้นนี่เลยไปนะไม่ต้องไปรบกวน เดินใจเย็นเลยอารมณ์ดี
อันนี้เป็นรอยตัวนาคกัดมาครับผม ตัวนาคกัดมา แล้วก็ผละหนีไป คงจะตกใจตอนที่ผมเดินมาเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นของห้วยขาแข้งครับผม สดชื่นมากครับผม นอนฟังเสียงเสือเสียงช้างร้องกลางคืน กลางวันช้างก็ออกมาเล่นน้ำเล่นท่า เดินให้เห็นอยู่บ่อยครั้งครับผม กวางบ้างหมูป่าบ้าง ก็เห็นจนชินตาครับผม ณ บรรยากาศห้วยขาแข้งยามเย็น ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สิบแปดสี่สิบเก้า นาทีครับผม ดูจากนาฬิกาเมื่อกี้นี้ ดูกวางครับผม กวางลงกินน้ำ